ราชา
พอใจหรือยังราณี ฉันเคยรักเธอมากรักมากๆ แต่ว่าไม่แล้วล่ะไม่มีอีกแล้ว วันนี้เธอควรฉลองนะราณี วันนี้คือวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ
ไปหามาว่าญาติของเธอคือใคร ถ้าหาไม่ได้ก็ทำพิธีศพเธอให้ดีๆก็แล้วกัน
ฉันคิดว่าเธอเป็นคู่ชีวิตฉัน แต่ว่าหลังจากสิ่งที่เธอทำกับฉัน ฉันเสียใจมากราณี ฉันคิดว่าความสุขของฉันอยู่กับเธอล้วนๆ แต่ว่าฉันคิดผิด ถ้าฉันร้องไห้อะไรเธอ เรื่องแบบนั้นมันก็คงเป็นสิ่งที่เสียศักดิ์ศรีสำหรับฉัน หลังจากนี้ไปฉันคนนี้ ฉัน ราชาสิงห์รานา ฉันจะไม่ยอม อยู่เพื่อคนอื่นอีกต่อไป ฉันจะอยู่เพื่อตัวฉันเอง ฉันจะไม่อยู่ เพื่อเธออีกแล้วราณี
อาณาจักรรักนิรันดร์ 3 ทุกวัน เวลา 18:50 น.